สวัสดีนะ ความรู้สึกที่เขาอยากบอก ให้คุณรู้ในตอนนี้ ความรู้สึกที่เขาอยากบอกให้คุณรู้ในตอนนี้นะคะ เป็นการแรนดอมเล่าเรื่องไพ่นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะทุกคน อ่า ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันและสิบสองราศีค่ะ ความรู้สึก ที่เขา อยากบอก ให้คุณรู้ในตอนนี้ นะคะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่อยู่ในประเทศไทย ทวีปเอเชียยุโรปทุกท่านนะคะ ที่มีใจรักการดูดวงดูแรนดอมดูผีอากาศนะคะ วันนี้เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วย มารับพลังงานดีๆ มารับพลังงานบวกนะ อ่า เห็นนะมี แถบเอเชียใช่ไหม ประเทศเพื่อนบ้านเราสบายดี <laughs> หรืออเมริกาเนาะ ถ้าเป็นอเมริกาหรือแถวโซนยุโรปเนี่ย ตอนนี้ยังค่ำอยู่ไหม อ่า ยังค่ำยังมืดอยู่ เขายังนอนกันอยู่เลยเราตื่นแล้วอะไรประมาณนี้เนาะ ก็สวัสดีค่ะ เป็นหัวข้อนะคะที่ทำให้กับทุกคนฟังวันนี้นะคะ ความรู้สึกที่เขาอยากบอกให้คุณรู้ในวันนี้ ในตอนนี้ นะคะ แรนดอมเรื่องไพ่นะ ใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมรับฟัง แล้วก็ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้งเจ็ดวัน และสิบสองราศี สวัสดีค่ะ คนที่ อ่ารอรับชมรับฟังก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ จากใจจริงนะ เข้ามากด subscribe กระดิ่งกิ้งกังให้ love you ทุกคนเลยนะ ความรู้สึกที่เขาอยากบอก ว้าว มีคนโมลอยอ่ะ คิดถึงอ่ะ Page of Pentacles อ่ะ รูปร่างดีเนาะ สมส่วนเนาะ <laughs> อยู่แดนไกลจากคุณไหมเนี่ย คนเนี้ย เออนะ อยู่แดนไกลนะ ดูดิภูเขาเนาะ มีภูเขา มีลำธารนะ หรือมีทุ่งหญ้าเนี่ย หรือมีจับเหรียญอยู่เนี่ย ชาวราศีพฤษภกันมังกรค่ะ เป็นคนที่คนที่ค่อนข้างที่จะทำงานเยอะมากๆ โฟกัสเรื่องงานเยอะมากๆ เขาคนนี้กับคนอยู่แดนไกล ดีไม่ดีก็งอนกันอยู่นะ คนคนนี้นะ เออ ไลฟ์สไตล์ก็ ดูน่ารักนะ แล้วก็ ดูแล้วเป็นคนขี้งอน อ่า แล้วก็มีบ้างนี่ก็คือสัญลักษณ์ ถ้าใครเป็นข้าราชการทหารตำรวจหรือองค์กรในหน่วยงานภาครัฐอยู่เวรอยู่หรือเปล่าเนี่ย เออ อยู่ป้อมยามหรือเปล่า หรืออยู่เวรอยู่เข้ากะดึกอะไรประมาณนี้นะ คนคนนี้นะ ยังไม่ได้นอน <laughs> ในใจคุณคิดถึงแต่สาวใช่ไหม หรือถึงแต่หนุ่มไหม คนนี้กับคุณน่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคอนแทค หรือมีเอฟเฟกต์ ใช่ไหม อากับ ปฏิกิริยาหรือความในใจกันน่ะ ระหว่างตัวคุณและตัวเขาอะ ค่อนข้างที่จะ อยากจะชัดเจน แต่ก็ยังไม่ชัดเจน นะคะ บางคนแอบคุย แอบแซบกัน แอบคุย แอบแซบนี่หมายความว่าคือคุยกันรู้เพียงแค่สองคนอะไม่มีใครรู้ หรืออยู่ในกลุ่มกลุ่มแก๊งเดียวกันมองตาเหมือนปะกันแล้วก็รู้ใจกัน นะคะไลฟ์สไตล์การแต่งตัวเขาบอกเราว่ามิดชิด ไม่ว่าจะหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวก็ชุดยูนิฟอร์มเดียว มันหมายความว่าตัวเขาเป็นคนตรง นะคะอีโก้มีกำแพงที่มันสูงหนาเตอะ คนจะเข้าไปพังทลายกำแพงเขานี่ต้องเป็นคนที่ค่อนข้างจะ หนักแน่นจริงๆ เพราะว่าในด้านเรื่องความรักเขาจะเป็นรองอ่ะไม่ค่อยเก่ง เหมือนไม่บู๊ไม่หมุนสักเท่าไหร่ คนคนนี้นะ อ่าเหรียญ เหรียญก็คือจับเหรียญน่ะก็คือทำงานอยู่ตลอดในหัวสมองหรือความคิดของเขาจะต้องทำงานอยู่ตลอดเวลา และเป็นคนคนที่มองการไกลมากไม่ใช่มอง step เดียวมองหลาย step มองหลายชั้น เขา ค่อนข้างที่จะมี ภาวะการเป็นผู้นำค่อนข้างสูงนะคะมีความเป็นภาวะ ค่อนข้างสูงการเป็นผู้นำ มีใจเมตตา มีมีความละเอียด มีจิตใจดี มีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูงมากแล้วมีกำแพงบอกแล้วว่าตัวเขาเนี่ยถ้าใครเขาจะเป็นคนหน้านิ่งนะแต่เป็นคนสุขุมแล้วก็มีความเยือกเย็น มอง step ของชีวิตเขาจะมองหนึ่ง สอง สาม สี่มีการวางตัววางฟอร์มมีแผนการหรือตัวเขาเนี่ย จะถูกอบรมเลี้ยงดูการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนิสัยใจคอมาตั้งแต่เด็ก หรืออยู่ในกฎระเบียบที่เขาเป็นหรือครอบครัววางไว้เนี่ยเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วตัวเขาเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีหลายอย่าง มีหลายสิ่ง มีหลาย passion มีหลายเป้าหมายเลยในชีวิตเขา เขาก็ เหมือนตัวเขาเองก็ค่อยๆก้าวหรือกระ แบบกระโดดออกไป ชีวิตเขาเนี่ยมันจะเหมือนแบบ เหมือนคนที่พยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขหรือหลายๆอย่างหลายๆมุมมองที่เขาเป็น เขาเหมือนคนที่ค่อนข้างที่จะมี พลัง พลังในตัวเอง หรือเป็นคนที่มองอะไรที่มันเป็นเหมือนก็ต้องเป็นผู้นำเขาอะเออชุดนี้มันก็ต้องเป็นผู้นำเขาอยู่แล้วถูกต้องไหมแล้ววางตัววางฟอร์มเยอะ นะคะเขาก็คุณเนี่ยมีใจรัก มีใจค่อนข้างคล้ายๆกันแหละทั้งเขาก็คุณก็ดูไหมเห็นไหมเห็นถ้วยไหมถ้วยอันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ คนใจดีเออคนใจดีแล้วคนมีน้ำใจ ถ้วยหมายถึงธาตุ ธาตุอะไร ธาตุน้ำ เออ มีนกรกฎพิจิก เออ ตอนนี้เขาเล็งคุณเหมือนปลาที่อยู่ในโถอยู่ในแก้วเนี่ยเขาอยากจะจับคุณไปวางไว้อยู่ตรงนี้เลย เหมือนหัวใจเขาอะ ที่มันเต้นแรงอยู่ตอนนี้คิดถึงแต่คุณ เขากับคุณมีเรื่องที่ต้องเคลียร์กันหรือต้องพูดกัน เขาคนนี้เป็นคนเอาแต่ใจมากๆนะ แล้วคุณก็เป็นผู้ตามมาตลอดตามแบบยังเหนื่อยอะ วันนี้ตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยกับการติดตามเขาการดูแลเขาการที่คุณจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างคุณก็เหนื่อย คุณก็เลยรู้สึกว่าคุณอยากจะวาง คุณอยากจะปล่อย คุณอยากจะทำให้ ให้ตัวคุณเองอะมีอะไรที่มันพัฒนา หรือมีความสัมพันธ์ที่มันดี แต่คุณก็อยากที่จะไม่อยากที่จะมานั่งเครียด มานั่งเหมือนตัวคุณก็รู้สึกว่ามันเหนื่อยเนาะ มันไม่อยากที่จะ เดิน เดินหน้าต่อหรือทำอะไร ฉะนั้นแน่นอนค่ะ การที่คุณคิดแบบเนี้ย มันไม่ได้หมายความว่าตัวคุณจะไม่ดีเลยหรือว่าอะไร แต่ว่ามันเป็นการที่คุณปล่อยวางกับเขา และการที่คุณปล่อยวางได้บางเรื่องกับเขาเนี่ย ไม่ใช่ไม่รักนะ แต่แค่หมดแรงที่จะไปต่อ ตัวคุณเองนะ วันนี้มันก็เป็นวันดีของคุณนะ ที่คุณเหมือนแบบตัวคุณเองก็รู้สึกรีแลกซ์มากขึ้น แต่ตัวเขาอะคุ้นคิดอะ เป็นพลังงานของคนคุ้นคิดถึงคนนี้ก็คือตัวคุณ นั่งคุ้นคิด ส่วนตัวคุณก็ยังมองเฝ้ามองอยู่ข้างหลัง ดูความเจริญเติบโต อ่า ดูความที่เขาว่าเป็นเขาอยู่ ไม่ใช่คุณไม่ ไม่รักหรือว่าไม่อะไร แต่ตัวคุณเองอะเหนื่อยค่ะ คุณอยากจะไปทำอย่างอื่นบ้าง เพราะคุณเฝ้าตามแต่เขาคุณก็เลยเหนื่อย ฉะนั้นการที่คุณนิ่งเฉยหรือคุณมี อากัปกิริยาที่มันไม่ ไม่ได้รู้สึกว่า ให้เขารู้สึกว่าตัวคุณอะรักเขาหรือชอบเขา เขาก็เลย เขาก็เลยรู้สึกว่าตัวเขาเองอะเหมือนไม่มีคุณค่าเลย หรือไม่มีความหมายกับคุณเลย อืม มันเป็นในรูปแบบแบบนี้ ตัวเขาค่อนข้างที่จะ มีหลายมุมมองหรือหลายเป้าหมายในชีวิตนะคะ ตัวเขาเองอะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่ปล่อยวาง ปล่อยวางบางเรื่องได้ ความรู้สึกบางเรื่องได้ แต่ไอ้บางมุม มุมบางมุมที่มันเป็นหรือมันสะท้อนกลับกับตัวเขาเองเนี่ย เขาก็ คือมัน มัน มัน มันหลายอย่างอะที่ บางทีเขาสัมผัสไปแล้วหรือสิ่งที่มันเป็นอะ มันอาจจะไม่ได้ชัดเจนเหมือน เหมือนอย่างตัวเขาเป็นก็ได้ นะคะ ไลฟ์สไตล์ มุมมอง หรือสิ่งที่มันเป็น หรือไอ้มุมมองที่มันก้าวกระโดดออกไปอะ เขารู้สึกว่าตัวเขาอยากที่จะ ชัดเจนไหม ชัดเจน อยากที่จะโฟกัสไปข้างหน้าไหม อยาก แต่ การที่เขาจะโฟกัสไปข้างหน้า เขาก็ต้องมีจุดหมายปลายทางของชีวิตด้วย ฉะนั้นแน่นอนค่ะ เขารู้สึกว่าตัวเขาเหงาอะ ชั่วโมงนี้เขาเหงามากๆ เขาคิดถึงใครบางคน ที่จะทำให้หัวใจเขาชุ่มชื่น ก็คือเขาก็นั่งคิดถึงคุณ ความรักของคุณกับเขาหรือคุณกับเขาเนี่ยมันเป็น บอกแล้วไงมันยังไม่ได้ชัดเจนใช่ไหม มันก็ต้องการสิ่งที่มันมาเติมเต็มทั้งคู่นั่นแหละค่ะ มันมีเชิง คนนี้มันมีเชิง แล้วก็ กว่าเขาจะ สะกิดอะหรือเขาจะรู้ตัวว่าเฮ้ยความรักจริงๆอะความรักเขาก็ต้องโฟกัสบ้างหรือเข้าใจในมุมมองถึงปัญหาความรักตรงนี้บ้างเขากลับเป็นคนที่ ไม่ค่อยเข้าใจในมุมมองความรักนี้ฉะนั้นแน่นอนการที่เขาไม่เข้าใจในมุมมองความรักมันก็เลยทำให้เขาเหนื่อย เหนื่อยกับสิ่งที่เจอหรือกับสิ่งที่เป็นณปัจจุบันนี้ เราบอกได้เลยว่า Queen of Swords ก็คือตัวเขาเองอ่ะก็ยังคงมีเป้าหมาย ในชีวิต มีเป้าหมายในชีวิตมีสิ่งที่เป็นมีสิ่งที่เติมเต็ม มีสิ่งที่ค้นหาและมีสิ่งที่ ที่ตัวเขาเองก็ยังคงปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขอยู่เสมอ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าเขาจะ ไม่มีอะไรที่มัน ไม่โอเค ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีอะไรที่มัน ไม่ทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขาพัฒนาขึ้นไปแต่มุมมองบางมุมมองที่เขาเจอหรือมุมมองบางมุมมองที่เขาเป็นเขาก็ยัง เหมือนตัวเขาก็ยัง รับรู้ แต่ยังรับรู้ถึงเรื่องความรักไม่ ไม่สักเท่าไหร่ คนคนนี้บอกได้เลยว่าคิดถึงคุณนะคะเขาคิดถึงเขาอย่าบอกว่าเขาเขาอย่าบอกว่าคุณรู้ว่าเขาคิดถึงคุณมากเลย เขากำลังจะแสดงสัญลักษณ์บางสัญลักษณ์ให้คุณได้รับรู้เพราะตัวเขาเองอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความเย่อหยิ่งในตัวเอง เยอะ เป็นคนเยอะแล้วก็คิดเยอะกว่าจะทำอะไรได้มีการวางแผนวางแผนไว้แล้วก็ค่อนข้างขี้กลัว นะคะขี้กลัวกลัวนู่นกลัวนี่กลัวนั่นที่กลัวเพราะว่า กลัวจะทำให้คุณเดือดร้อนเหมือนตัวเขาเองก็ทำให้คุณเดือดร้อนมาตั้งตั้งแต่ต้นแหละ แล้วพอมาถึงในณณเวลาเนี้ยตัวเขาเองก็ เหมือนตัวเขาก็ยังหาจุดหมายปลายทางของตัวเองไม่ได้ฉะนั้นแน่นอนค่ะการที่เขาอะจะหาจุดหมายปลายทางไม่ได้เขาก็อยากจะบอกว่าตัวเขาเอง เหมือนอยากเริ่มต้นกับคุณ อยากจะทำให้ความรักครั้งนี้มันสมบูรณ์หรือชัดเจน มากขึ้น มันรู้สึกเหนื่อยแล้วมันรู้สึกเบื่อแล้วมันก็รู้สึกท้อที่ ที่ตัวเขาเป็นแบบเนี้ย นะคะตัวเขาเป็นแบบเนี้ยแล้วเขาก็ อยากที่จะก้าวหน้าหรือพัฒนาหรือเดินไปข้างหน้า มันเหมือนความรักของเขามันยังไม่ไม่สุดสักเท่าไหร่ตัวเขาเองเขาคิดว่าเป็นแบบนั้น นะคะเขาอยากที่จะใช้ชีวิตอยากที่จะดำเนินชีวิตอยากที่จะเดินโอเพนไปข้างหน้าให้มันดีมากยิ่งขึ้นเพราะว่าตัวไอ้ถ้าถ้าตัวเขามันมีอะไรที่มันดีมากกว่านี้ชีวิตเขาก็จะเหมือนมันสมบูรณ์แล้วแหละตัวคุณน่ะเขามองว่าตัวคุณน่ะเป็นคนดีนะใจดีมีน้ำใจธาตุไฟชาวราศีเมษสิงห์ธนูค่ะ นะคะ มีธาตุดินธาตุน้ำแล้วก็ธาตุไฟอยู่ใน random สามใบนี้นะ อ่า โอเคเนาะ คือมันเหมือนแบบการพัฒนา อ่า เนี่ยตัวคุณนะที่เขาเป็น Queen เนี่ย of Pentacles คุณน่ะ จริงๆคุณนะเขารู้เลยว่าคุณน่ะเป็นคนที่ไม่ได้ยอมใครง่ายๆ แล้วก็ไม่ได้ที่จะเหมือนแบบ contact กับใครง่ายๆ หรือแสดงอากัปกิริยาความรักกับใครง่ายๆ ถ้าคุณไม่ถูกอกถูกใจคุณก็เหมือนกับเขาเช่นกัน คุณก็จะไม่แสดงออก ฉะนั้นแน่นอนค่ะ ที่คุณแสดงออกแสดงว่าคุณเป็นห่วงเขา ก่อนหน้านี้เขาจะไม่มีเขาจะไม่รู้เลยว่าคุณน่ะ รักเขาหรือชอบเขาหรือเป็นห่วงเขาขนาดไหน จนวันนี้คุณนิ่งคุณเฉยคุณรู้สึกว่าอยากปล่อยวางอะวันนี้อยากโชคดีจังเลยอะไรแบบเนี้ย มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าเออเฮ้ยจริงๆแล้วอะความรักมันอยู่แค่นี้นะถ้าเขารู้ถ้าเขาตัวเขาเองอะ รู้จักให้รู้จักพออะ ความรักมันก็ต้องไม่เหนื่อย ฉะนั้นไอ้ที่เขาเหนื่อยเพราะตัวเขาเองนะคะที่เขาเหนื่อยเพราะตัวเขาเอง มุมมองของความรักของเขาได้เปลี่ยนขึ้นไพ่สี่ใบนี้หมดดีหมดเลยนะคะเป็นไพ่ธาตุขึ้นไพ่ธาตุมันก็ได้สัญลักษณ์ของความรู้สึก หรือสิ่งที่เขาอยากที่จะอะไรที่มันตกตะกอนได้เขาก็จะตกตะกอนทางด้านความรู้สึกของเขา ซึ่งไอ้ความรู้สึกที่มัน อ่า ความรู้สึกที่มัน ที่มันเป็นแบบเนี้ย มันก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอะ เขาก็ยังคงพัฒนา ความสัมพันธ์อันนี้ไปได้มันเกิดจากตัวเขาเองนี่นะทั้งหมดทั้งมวลเลยมันไม่ได้เกิดจากใครเลย นะคะ เออคุณก็ยังอยู่ที่เดิมของคุณคุณก็ยังไม่ไปไหน คุณก็อยากที่จะ ให้โอกาสเขา อยากที่จะสานสัมพันธ์ไปกับเขาอยากที่จะให้โอกาสอยากที่จะให้เขารู้สึกว่าตัวเขาก็ คือตัวเขาอะมันต้อง active มากกว่านี้การที่เขาไม่ได้ active หรือไม่ได้ทำอะไรเลยอะ มัน มันทำให้มุมมองความรักมันเปลี่ยนไป ทั้งหมดคุณอยู่ที่เดิมแต่เขาไม่เคยที่จะเดินเข้าหาคุณอย่างเงี้ย วันนี้คุณนิ่งค่ะไพ่ไม่ได้แปลว่าคุณเดินออกจากเขาแต่คุณนิ่งเพื่อที่จะทบทวนถึงปัญหาหลายๆอย่างที่เป็น คุณโทษตัวเองอยู่ตลอดเสมอเลยว่าทำไมความรักมันถึงเป็นอย่างนี้ทำไมเขาถึงไม่ให้ใจนู่นนี่นั่น คุณเป็นคนพอพอมานั่งนึกกลับกันอะเขานั่งกำลังนั่งมองนะคะหลายๆอย่างหรือทบทวนตอนเนี้ย โอ้ตัวเขาผิด เขาก็มองว่าตัวเขาผิดนะคะที่เขาไม่ค่อยได้สนใจคุณหรือไม่ได้ให้ใจคุณเหมือนที่คุณให้มา มุมมองของความรักที่มันเป็นอยู่ตรงเนี้ยมันก็เลยเหนื่อยหลายๆหลายๆอย่าง นะคะ อ่ามันเป็นความเหนื่อยความท้อใจ กับตัวเขา เขาก็คิดว่าเออเฮ้ยมีรักดีๆทำไมเขาไม่รักษา จะเสียความรักไปแล้วเหรออะไรแบบนี้ก็เป็นคนขี้น้อยใจ ปกติใช่ไหมคุณจะเป็นคนโอ๊ยคอนแทคนู่นนี่นั่นจุกจิกจุกจิกอะไรของคุณใช่ไหมแต่ตอนนี้วันเนี้ยคุณเป็นคนนิ่งมากขึ้นคุณรู้สึกว่าคุณนิ่งคุณโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นฉะนั้นแน่นอนความเปลี่ยนแปลงเนี่ยความนิ่งของคุณทำให้มีอิทธิพลกับชีวิตเขาหรือตัวเขา คุณใช้ อุเบกขาคุณใช้ความนิ่งคุณไม่ใช้โมหะโทสะหรือคุณไม่ ไม่แสดงอากัปกิริยาว่าคุณต้องการอะไรเหมือนกับสิ่งที่คุณเป็น มันก็เลยทำให้เขารู้สึกกลัวว่า ทำไมมันมี question ถามว่าเออทำไมถึงเป็นอย่างนี้ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ทำไมทำไมมาตลอด นะคะในช่วง สองสัปดาห์หรือ สองสาม วันที่ผ่านมานี้ แน่นอน ไพ่มันจะบ่งบอกว่าไพ่ความสบายใจของคุณ เกิดขึ้น อ่าไพ่ความสบายใจเกิดขึ้น ไพ่ ความ รักเกิดขึ้น นะคะไพ่ความ อ่อนโยนเกิดขึ้นไพ่ความ คือเหมือนตัวคุณมาปรับเปลี่ยนกับเขาให้เขารู้สึกว่าเขาจะ มีความซอฟต์ลงกับตัวเขาเองอะ คนที่เย่อหยิ่งอะ จะไม่ค่อยแสดงออกทางด้านเรื่องความรักหรือมีทิฐิเหมือนตัวเขาเองอะที่ผ่านมานะไม่เคยได้รู้เลยนะว่าการที่ทำแบบเนี้ยมันทำให้ความรักน่าเบื่อ นะคะมันทำให้ความรักน่าเบื่อแต่คุณรู้ไหมว่าไอ้สิ่งที่คุณทำอะ มันกำลังซึมซับไปถึงใจเขา เขากำลังจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนา อ่า เขากำลังจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนา ทางด้านเรื่องความรัก ให้มันดีขึ้น อ่านะคะเนี่ยค่ะ รักตัวเองอย่างที่คุณเป็นน่ะดีแล้วก่อนหน้านี้คุณไม่เคยรักตัวเองเลย คุณให้เขาตลอด คุณเทิดทูนเขาตลอด มีอะไรก็ให้หมด แต่วันนี้มันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของคุณ แล้วก็ไอ้การเปลี่ยนแปลงของคุณเนี่ยมันมันมีผลกระทบกับความรู้สึกของเขาค่อนข้างเยอะ เยอะเลยแหละ นะคะมีผลกระทบกับความรู้สึกของเขามีผลกระทบกับตัวเขาด้วยเพราะตัวคุณอะ ไม่เคยได้เป็นแบบนี้ไงคะ ไม่เคยได้แข็งแกร่งแบบนี้ได้คุณมักจะอ่อนแออยู่กับคนเดียวอยู่กับสิ่งที่เป็นอยู่เสมอแต่วันนี้ถือว่าคุณแบบแข็งแกร่งนะดูจากไพ่นะนี่มันไพ่แบบที่คุณคิด กลับกัน คนที่คิด คนที่เป็นกลับกลายเป็นเขาไม่ใช่คุณค่ะ ตอนนี้นะ เออ เพราะว่าคุณก็เป็นคุณ คุณเป็น star จริงๆอะคุณเป็น เป็น เป็น the star ที่ต้องหนักแน่น แล้วก็จับเป็น queen จับดาบเนี่ย เห็นไหม ต้องแข็งแกร่งอะ คุณอยู่กับเขาคุณต้องแข็งแกร่งอะ คุณจะมาเหยาะแยะไม่ได้ เพราะตัวเขาเองอะ ถ้าข้างนอกจะดูเขาเป็นคนที่โอ้โห แข็งแกร่งมากๆ แต่ตัวจริงแล้วเขาบอบบางมาก เขาเป็นเหมือนตัวเขาเองก็ไม่ค่อยได้เหมือนคนอื่นอะ อืม ฉะนั้นแน่นอนพอเขาไม่ได้เหมือนคนอื่น มันก็เลยทำให้มุมมองหลายๆ หลายสิ่งหลายอย่างที่มันเป็นเหนื่อยมากยิ่งขึ้น เหนื่อยมากยิ่งขึ้น แล้วก็ไอ้มุมมองบางมุมมองก็ มันก็ท้อ มันก็ มันก็ทำให้พลังงานบางพลังงานอะดูเฉยชาไป ดูเย็นชา ไม่มีความอบอุ่น ไม่มีอะไรที่มันที่ดี เออ เนี่ย คุณรู้สึกว่าคุณอยู่กับเขาคุณรู้สึกเหนื่อย มันเหนื่อย มันเหนื่อยเพราะว่าเราเรารักเขามากเกินไป ฉะนั้นแน่นอนค่ะ การที่คุณกระหันกลับมารักตัวเองมันเป็นสิ่งที่ดีกับตัวคุณนะคะ ส่วนตัวเขากำลังวิ่งตามหาความรักอยู่ ตอนนี้ ตัวเขาเองเป็นคนที่เข้ากับคนยาก ฉะนั้นความรักของเขาถ้าไม่มีคุณมันก็จะมันก็จะยาก ดูยากไปเลยอะ เขากำลังวิ่งตามหาความรัก เขากำลังวิ่งตามหาคุณ คุณอยู่นิ่งอยู่กับที่อ่ะ คุณไม่ต้องทำอะไรอ่ะ แต่ตัวเขาวิ่ง เขาอยากบอกให้คุณรู้ว่าเขาคิดถึงคุณมากๆนะ ตอนเนี้ย ในตอนนี้คิดถึงคุณ อยากให้คุณกลับมาเหมือนเดิม <laughs> อยากให้คุณแบบคุณกำลังเล่นเกมอะไรกับเขาอยู่หรออะไรแบบนี้ แต่จริงๆคุณไม่ได้เล่นเกมอะไรเลย คุณก็ยังเป็นคุณน่ะ คุณก็ยังเฉยๆของคุณ คุณก็ยังเป็นคุณ คุณยังเป็นคนที่ยังมีพลังและอำนาจ ยังเป็นคนที่ที่เข้าใจในมุมมองของทางด้านเรื่องความรัก ที่เรียนรู้ของทางด้านเรื่องความรักและเข้าใจในบทบาทและหน้าที่ของตัวคุณเอง สิ่งที่มันมีอยู่ตรงนี้หรือสิ่งที่มันเป็นอยู่ มันเป็นความรู้สึกที่คุณ คุณก็อยากที่จะมอบให้กับเขา และเขาก็อยากที่จะมอบให้กับคุณล่ะค่ะ มุมมองของทางด้านเรื่องความรักมัน มันค่อนข้างสวยงามสำหรับคุณกับเขา ทั้งคุณกับเขามักจะเจอกันหรือจอยกันหรือมีคอนแทคหรือปฏิกิริยาห่างกันค่อนข้างเยอะ ในชั่วโมงนี้บอกได้เลยว่าเขาคิดถึงคุณ อยากที่จะมาหาคุณเลยเห็นไหม พายเรือพายน้ำข้ามทะเลมาแล้ว แต่จะทำยังไงดีอ่ะ แหมก็วางมาดวางฟอร์มให้คุณสักขนาดนี้ <laughs> จะทำยังไง นั่นมันขึ้นอยู่กับปัญหาของเขาแหละ ไม่ใช่ปัญหาของคุณ ปัญหาของเขาก็คือเขาจะทำยังไงที่จะเข้าถึงคุณหรือ คุณให้คุณเห็นใจเขาได้เนี่ย เขาจะต้องมีเล่ห์กลหรือมีเล่ห์เหลี่ยมแน่ๆ แล้วเนี่ยอยากมอบความรักให้กับคุณ ชั่วโมงนี้ตอนนี้บอกได้เลยว่าถ้าคุณพูดอะไรเขาพร้อมที่จะรับฟังคุณตลอด เพราะเขารู้สึกเหนื่อย กับการตามหรือกับการที่จะมีใครสักคนเข้ามา ดีๆไม่รักษา พอคุณนิ่งเฉยก็จะกลับเข้ามา เนี่ยจะเป็นสไตล์เขา เป็นแล้วเป็นอย่างเงี้ยวนเวียนอย่างเงี้ยอยู่ตลอดมันทำให้คุณเหนื่อย แล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่า ท้อกับ สิ่งที่มันเป็นอยู่ ใช่ไหมคะ มันท้อมันเหนื่อยมันเมื่อยมันมันรู้สึกว่า มันเติมไม่เต็มสักทีอ่ะ มันรู้สึก ขาดความ ขาดความรักบางมุมไป ขาดเป้าหมายในชีวิต ขาดบางมุมที่เป็น คุณกับเขาเจอกันในไลฟ์สไตล์ที่มันเป็นเหมือนแบบหลายอย่าง ที่จะมาเจอกันได้ มุมบางมุมก็เป็นมุมสะท้อนหรือมุมบางมุมก็เป็นมุมที่หักเหและหักแสงระหว่างตัวคุณกับตัวเขา ความสัมพันธ์กับคุณกับเขาอะบอกได้เลยว่าถ้าตัวเขาเขารู้นะว่าถ้าตัวเขาไม่ active หรือไม่ ไม่ไม่วิ่งเข้าหาคุณเนี่ย มันก็จะมีคนอะที่วิ่งเข้าหาคุณอยู่แล้ว เพราะคุณเป็นคนน่ารักและสดใส คุณเป็นคนที่ energy ดี น่ารักสดใส มุมมองของคุณนะ เป็นพลังงานบวกตลอด มันไม่ได้เป็นพลังงานลบ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ การที่คุณมีพลังงานบวก พลังงานความใจดี พลังงานความน่ารักสดใสอ่ะ มันก็เลยทำให้ สิ่งที่มันเป็นมุมมองที่มันเป็นอ่ะ มันเป็นพลังงานของคนที่ มีมีมีมูลค่าทางจิตใจค่อนข้างเยอะ แล้วใจอะค่ะ ใจที่มันก้าวกระโดดหรือใจที่มัน เปลี่ยนแปลงแก้ไขก็เป็นใจของคนจิตใจดี คุณเป็นคนจิตใจดีค่ะ เป็นคนจิตใจดี เป็นคนที่น่ารักสดใส เขากลัวนะคะ ไม่ใช่ไม่กลัวว่าคนจะเข้ามา ตอนนี้ ใจเขามันผูกไว้อยู่ที่คุณแล้วล่ะ จะต้องทำยังไงดีอะ เออ จะต้องทำยังไงอะ ไม่ต้องทำอะไรเลย คุณก็บอกว่าไม่ต้องทำอะไรเลย แค่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขตัวเอง แค่นั้นก็พอ แค่นี้คุณก็พอใจแล้ว คุณไม่ได้ต้องการอะไรจากเขาเลยใช่ไหม เออ ต้องจะต้องการอะไรจากจากเขาอะ ก็เพราะคุณก็ยังเป็นห่วงเขาอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว ต่อให้เขาเป็นคนยังไง ถูกต้องไหม อ่า คุณก็ยังเป็นห่วงเขาอยู่ตลอด คุณอยากจะใช้ใจในการคุยกับเขา คุณอยากจะคอนแทคกับเขา คุณอยากจะมีมิตรไมตรีหรือมิตรสัมพันธ์กับเขา ฉะนั้นแน่นอนค่ะ การที่คุณอยากจะคอนแทคกับเขา มันก็ยังเลยเป็นพลังงานบวก ของคนสองคน ที่ยังมีใจให้กัน คุณรักเขาอะ คุณก็อยากให้เขาเจริญเติบโตในหน้าที่การงาน อยากให้เขาแบบ คือเขาเป็นคนที่มี มีศักยภาพค่อนข้างสูง คุณรู้ คุณอยากให้เขาเป็นคนใจเย็นและใจดี ถ้าเขาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ คุณก็พร้อมนะ คุณก็รู้ว่า จริงๆแล้วอะ ถ้าเขาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขในตัวเขาเองอะ เขาก็จะเป็นคนที่โอ้มีศักยภาพดีมากเลย นะคะ ลดความเป็นอีโก้หรืออารมณ์ลง แค่นี้คุณก็ดีใจแล้ว แต่สิ่งที่ได้กลับมามากมากกว่านั้นคือ Magician ค่ะ คือเหมือนแบบตัวเขาเองเนี่ยก็อยากที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลง อยากทำให้ความรักครั้งนี้มันดีขึ้น อยากทำให้ความรักครั้งนี้มัน มันโอเคมากขึ้นระหว่างคุณกับเขา นะคะ วันนี้พลังงานเป็นของคุณ แล้วก็เชื่อว่า รอยยิ้ม แรนดอมนี้สร้างรอยยิ้มให้คุณได้ พลังงานนี้เป็นของคุณนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขขอให้เฮงๆปังๆรวยๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ